หนึ่งจานนะคะ
โอ้โห อันนี้คือข้าวผัดลิ้นวัวนะฮะ top สเต็กพิคันย่านิวซีแลนด์ไข่ดาวกรอบครับ โอเค
อืมไหนไข่ดาวกรอบมันอยู่ไหนคะ
โอ้โห นี่นี่ไข่ดาวกรอบอยู่นี่ฮะ อยู่ด้านล่างนี่นี่กับกรอบ
อื
โอ้โห
มกรอบๆและร้อนๆเลย
เราคลุกเลย โอ้โห กับเนื้อพิคันย่า เข้ากันเข้ากัน on top ไข่ดาวแบบนี้นะฮะ ร้อนๆเลย ร้อนจริงๆ
เอาทุกคนดูควันนะคะ
การันตี เออ
อืม
ให้ควันมาเล่าเรื่องนะฮะ ลุยครับ อืม คือร้านนี้ชอบโดยส่วนตัวสิบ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 ไม่หักหนังปอง
หนังปองคือ
หนังควายคือแคปควายนั่นเอง
จริงหรือเปล่า
อืมเขาบอกนี่หนังปอง
กินแล้วจะสมปองไม่ใช่
อืมไม่ใช่ครับแหม
แล้วทำไมต้องปองแปลว่าควายไม่เข้าใจ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพิ่งกินพร้อมคุณเนี่ยนะครับว่าหนังปองคืออะไร
เป็นพันหนึ่งเหรออะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เลยฮะ
แล้วทุกคนใครรู้คอมเมนต์มาบอก
อืม โอ้โหดูลิ้นร้านนี้ฮะอือ เหมือนเด้งได้ใจมาก โอ้โหเฮ้ย ดูสี มาก โอ้โห เนื้อแฮงเกอร์นะฮะดูดูสี โอ้โห โอ้โหนี่แหละนี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละชอบแบบนี้นายก็บอกว่าหิวจับใจเลยนะครับวันนี้เขาขอซัดแบบแซ่บๆซะหน่อย
ไม่วันนี้ตอนนี้ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ห้าโมงห้าโมงแล้ว
เพิ่งได้กินข้าวมื้อแรก
โอ้โหสุดยอดสงสารประชุมเยอะโอ้โห
สงสารเสียงเสียงปลอมมากเสียงปลอมมาก
สงสารเมีย โอ้สงสารจริงๆสงสารจริงๆอ่ะมา
ดูความนุ่มของหมูก่อนนะคะ
นี่ดูความเปื่อยดูความเปื่อย
อืม
อ่ามางับดู
ดีมาก
อืมแล้วนี่น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องโอ้โหครบ
ฉันสั่งมาทั้งหมดนะฉันหิวมาก เปิดเลยค่ะ
มาร้านเนื้อเหนือต้องเมนูนี้นะฮะซุปเนื้อใบมะขามอ่อนครับโอ้โหดู
อื
อือหือพอเวลามันโดนน้ำแบบน้ำซุปเข้าไปนะเนื้อจะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆเหมือนอาบน้ำเนื้อเลยนะดูดิ
ม
โอ้โห
อืม
อย่างฟินอ่อนอยู่
เออได้กลิ่นของ herb อ๋อมันคือใบมะขามเหรอ
มาแล้วก็ความเผ็ดใช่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 ใบมะขามอ่อนนี่ฮะแล้วดู ซุปเขามีพริกลอยๆอย่างนี้กับใบมะขามอ่อนอื้อหือมา
เออ อยากกินเห็ดอ่ะ
โอ้โหดีเปรี้ยวจี๊ดมันใช่มาก แล้วดูเนื้อเขานะฮะ อื้อหื
อือหืออันนี้ได้แล้วเหรอ
อได้แล้วผมชอบแบบนี้ครับ
เนี่ยจะจุ่มขึ้นจุ่มลงไม่ต้องบอกใครหรอกทำไปเถอะ
หยิบคีบมันแบบ โอ้โหนี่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 ได้สบายมากสบายมาก
เฮ้ยสาวได้นะมันยาวอยู่ มันยาวอยู่มันยาวอยู่อ่ะลองสิ
ลุยครับ อื้อหือ
อือหื อไม่สะบัดด้วยนะจ๊ะทุกคน ที่นี่เขามีเนื้อให้เลือกหลายอย่างก็สามารถเลือกได้
ใช่ โอ้โห
ว่าชอบเนื้อแบบไหน
ดีมันนุ่มแล้วมันแบบ
มีมันไม่มีมันใด
อื้อหือดูความฟินดิครับ
ๆชิ้นแบบเต็มปากเต็มคำนะคะ
จริงโหวางความสุภาพนะฮะเดี๋ยวเข้าปากไป โหดูความหนา texture ทุกอย่างได้หมดเลย
อื ม ชิ้นใหญ่ชิ้นโต
จริงลุยฮะ อืม โคตรดี นี่เมนูนี้ต้องไม่พลาด
อันนี้คือลิ้นใช่ไหม
อืม นี่คือลิ้นแล้วก็มีไข่แดงดองให้ด้วย
ให้จิ้มหรือว่าให้ราดหรือไงให้จิ้มเหรอ
ให้จิ้มครับเราจิ้มเอาเราใช้การจิ้มเอา
ยังไม่แตกอ่ะ
แตกแล้วครับแตกแล้วครับนี่คลุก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 แบบนี้
อ่า
แล้วก็จิ้มมงบนแจ่วอย่างนี้นะฮะ ดูความหยดติ๋ง
สองจิ้มนะคะแล้วจวดเลย
ลุยครับ โอ้ เนื้อคนนุ่มมากเนื้อคนนุ่มมากแล้วมันหอมควันเขาลมควันด้วย
หรือว่า หรือว่ากินกับอันนี้เหรอ
กับพริกก็ได้หรือพริกหนุ่มก็ได้ เนี่ย พริกหนุ่มขึ้นมาวางแบบนี้ มา วันนี้ฉันมีความสุข
อ่ะจ้ะดีจ้ะ
ลุยครับ หน้าเนื้อใจเหนือนะฮะนี่โอ้โห
ชื่อของเมนูนี้นะฮะ
จอกไข่แดงลงไปและอันนี้นะฮะเป็นเนื้อแฮงเกอร์
อืมเป็นทานลาวาเลย
จะเป็นเนื้อที่นุ่มมากๆนะครับแล้วก็ซอสเขาเนี่ยจะเป็นแบบแบบแบบไข่กระดูกอ่า bone marrow ฮะอันนี้ ขอชิมแบบ แบบ เปล่าๆไม่ต้องใส่อะไรก่อนเลยเป็นยังไงอ่ะมา ลุยครับ โอ้โห ก็อร่อยอ่ะ
หรืออะไรคะคือการหัวเราะให้กับตัวเองคืออะไร
ตอนนี้ ใส่เนื้อไม่อยากให้พลาดอร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
แบบโอ้โห อร่อยขึ้น
แล้วคุณตักอะไร
กว่าเดิม
อ๋อใส่แจ่วเหรอ
ใส่เจ้าลงไปฮะอื
อืม
อแล้วมันหอมมากอ่ะหอมจนตกใจอ่ะ
คุณจะกินสองชิ้นจวดอย่างนี้เลยเหรอ
จวดไปเลยครับดูดีครับ
มันมันมันใหญ่อยู่นะ
ดูดีครับ
อืม
อืม อร่อยมาก เนื้อพิคันย่า ดูดิเราสามารถสั่งได้ว่าเราเอาแบบไหนของเราสั่งเป็นแบบมีเดียมแร
หมายถึงว่าสุกเนื้อสุกขนาดไหนนะคะ
ขนาดไหนสั่งได้เลยฮะ
ฉันอาจจะแปลภาษาไทยในแปลอีกทีหนึ่งให้คุณนะคะ
ถูกต้องครับ เจอของอร่อยแล้วสติหลุดต้องต้องคอยมีเมย์อยู่ข้างลุยครับ
เออ เออจ้ะจ้ะ
อืม
เนื้อชิ้นใหญ่ชิ้นโตอยู่นะ
อืม เยื่อลิ้น
แล้วก็เยอะ
ลิ้นกรอบ อืม จงดู หอมมากอ่ะหอมจริงเลยครับ
อันนี้คือแบงค์แดงสี่ใบมีทอน
อืม
จานนี้ แล้วเนื้อเนื้อตุ้มป้ามขนาดนี้บ้าบอ
เนื้อดี เข้าเลย โครงการ Pow Wow Wow นะฮะร้านเนื้อเหนือนะครับอยู่สุขุมวิทสี่สิบหรือสิบสองเข้าได้หมดเลยมันเป็นวันเวย์สุดยอดมากครับร้านนี้เชียบ
มันทะลุกันได้อืม
สายเนื้อต้องจัดฮะ